ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ใกล้วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา เราคุยกันตรงๆฮะเป็นวันพระใหญ่ครับ
ครับ
พวกเราชาวพุทธก็ต้องเข้าวัดฮะนะครับ ล่าสุดเนี่ย เขาบอกว่าการที่กำลังจะเข้าพรรษาเนี่ยนะครับจะทำให้ดอกดาวเรืองราคาแพงขึ้นนะครับใช้คำว่าแย่งกันซื้อเลยนะฮะเนื่องจาก ตัวของผลไม้โทษฮะตัวของดอกเนี่ยออกมากันไม่เยอะนะครับแล้วเวลารถกระบะเข้ามาจอดส่งดอกไม้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็วิ่งกันไปจับจองฮะ ไม่ว่าจะเป็นดอกบัวดอกดาวเรืองมะลิดอกลักจำปีนะครับใบเตยนะครับ พวกนี้จะเป็นวัตถุดิบสำคัญทั้งนั้นในการร้อยพวงมาลัยนะครับแล้วก็ดอกไม้กำโดยเฉพาะดอกดาวเรืองที่มีความต้องการมากที่สุดนะครับ ในภาพนี้นะครับคือตลาดค้าส่งดอกไม้บูชาพระริมเขื่อนโพธารามอยู่ในเขตเทศบาลเมืองโพธารามนะครับอยู่ที่ราชบุรี ไปฟังเสียงผู้ประกอบการค้าปลีกค้าส่งดอกไม้ครับเชิญครับ
ในปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วมากไหมคะ
ปีนี้นะ ปีนี้มันจะดีฟ้า
จะดีกว่าใช่ไหมคะ
ดีฟ้านิดหน่อย ก็มีดาวเรืองเนี่ยเป็นหลัก ดาวเรือง กุหลาบมอน มะลิ ก็พวกนี้แหละเพราะเราขายพวกนี้อยู่
ค่ะ
เข้าพรรษาตอนนี้มันก็ กุหลาบมอนไม่ดีแต่ดาวน่าจะดี ตอนนี้โบก็150ใหญ่ก็100กลางก็70-80
แล้วดอกมะลิคะ
เล็กก็ มะลิ300 350ประมาณ
ท่านผู้ชมครับไปดูราคากันคร่าวๆนะครับดอกดาวเรืองบรรจุถุงถุงละ100ดอกขนาดจัมโบ้อยู่ที่180บาทใหญ่อยู่ที่160บาท เล็กอยู่ที่120บาทครับส่วนดอกอื่นๆนะครับอย่างเช่นกุหลาบมอนบรรจุถุงถุงละ100ดอกเช่นเดียวกันนะครับชนิดดอกตูมราคา60บาทบาน40บาทแต่ถ้าไปดอกมะลิเขาขายเป็นลิตรครับท่านผู้ชมฮะลิตรละ300ถึง350บาทเขาคิดว่าราคาดอกไม้ที่สูงขึ้นตอนนี้นะฮะหลังเทศกาลเข้าพรรษาเสร็จแล้วเนี่ยจะกลับมาอยู่ที่เดิมครับก็คือจะลงมาเหมือนเดิม
ก็ไม่น่าแปลกใจ
ทำไม
ก็เป็นเรื่อง <coughs> ของ หลัก demand supply ปกติ
เขาเรียกว่าช่วงซีซั่นช่วงฤดูกาล
ช่วงที่คนต้องการเยอะ
ใช่
ผลผลิตมีเท่าเดิมราคาก็สูงขึ้นเป็นปกติ
ให้ผมเดานะเข้าพรรษาแล้วก็จะมีอีกช่วงนึงก็คือวันวาเลนไทน์
ครับ อันนั้นไปกุมภา
หรือไม่ก็นู่นเลยช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองเลยช่วงปลายปีอ่ะ
ครับ
ช่วงนั้นแหละดอกไม้ก็จะราคาขึ้น
ก็เป็นเรื่องปกติ
ครับช่วงตามฤดูกาลครับ
นะ ครับ